เราก็ลงไปร้านสกุชี่หน้าโรงเรียนนะคะนี่ก็โรงเรียนนั่นนะคะห้องเรา ก็มีชั้นสี่นะคะเดี๋ยวเราลงไปกันเลยค่ะ ก็นี่นะคะเพื่อนเพื่อนเรานะคะช่องวัตมอเตอร์ติลีนะคะช่องวัตมอเตอร์ติลีนะเราไปซื้อ
ไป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 
เมื่อมายุสิบเก้าพรรษาถวยไทยทั่วลากราบบังคมทูล
โอเคเดี๋ยวเราลงข้างล่างกันนะคะเดี๋ยวพักก่อน ค่ะตอนนี้ก็มาถึงข้างล่างเรียบร้อยแล้ว
ด้วยบุญญาบารมีเป็นที่ตั้งถึงกระนั้นยังไม่พอ
อันนี้คนนำเจนี่ ความรัก โอเคเดินเดินเดิน
พระราชกรณี
เดี๋ยวเราขอไปวางกระเป๋าก่อนเนาะ
ยกิจ หนักหน่วงเหน็ดเหนื่อยปานได้ไม่ท้อ
ค่ะตอนนี้ก็วางกระเป๋าเสร็จแล้ว
ประเทศไทยมีวัน
ตากล้องคือใครบอกหน่อย
ตากล้องคือช่องของมินาเฉียวไว้
นี้หนอก็ใครเล่าพระเจ้าแผ่นดิน
แชร์ให้คนอื่นนิดเดียวเว้ย
พระองค์ทรงเสียสละเพียงไหนมีใครได้เห็นได้ยิน
ของตัวเองไม่แชร์ให้เร็วมีไม่
ก็ใครหนอใครดวงใจไฟทวินเป็นผู้ปิดทองหลังพระ
กล้องอาจจะสั่นนะ
ผู้ปิดทองหลังพระ
ไปถึงร้านสกุชี่แล้ว
ผู้ปิดทองหลังพระ
อย่าวิ่ง
ไม่หายไปเนี่ย
หกสิบห้าปีทำเพื่อราชถวยไทยทั้งชาติสมควรภาคภูมิมีพระมหากษัตริย์เฝ้าคอยห่วงใยทุ่มเทพระวรกายเพื่อเรา
ไม่มี
คนคิดแนวทางพระราชดำริ ตลอดการครองราชอันยืนยาว
โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดู
ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวล้นเกล้าชาวไทยมีพระองค์ท่านพระองค์ทรงเสียสละเพียงไหนมีใครเห็นใจสงสาร
อันนี้เป็นชิ้นเล็กอันนี้เป็นหน้าพิเศษ
ก็ใครหนอใครคำเช้าเฝ้าทรงงานเป็นผู้ปิดทองหลังพระ ผู้ปิดทองหลังพระ ผู้ปิดทองหลังพระ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชมหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร
ทำไมอ่ะเด็กก็อยากได้
ทรงสถิตเหนือเกล้าชาวไทย เป็นดวงใจของแผ่นดิน ทรงสถิตเหนือเกล้าชาวไทย ศูนย์รวมใจแผ่นดิน
โอ้ย มีแฮมเบอร์เกอร์ด้วยนะ เดี๋ยวห้าบาท นี่นะ
บรมนาถ
เจนนี่นานเกินไปแล้ว
ศูนย์รวมใจแผ่นดิน
จะเอา
พระบาทสมเด็จพระ ปรมินทรมหาภูมิพล
อย่ากลัว เอ้ย
อดุลยเดชมหิตราธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามนินทราธิราช
นี่ สิบ เจนนี่จะซื้อไหน จะขายแล้ว
บรมนาถบพิตร ทรงสถิตเหนือเกล้าชาวไทย
เห็นปะ เอ้ยนี่ปิดคลิปก่อนดิ
เป็นดวงใจของแผ่นดิน
เดี๋ยว เดี๋ยวห้าบาท
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ
ทรงสถิตเหนือเกล้าชาวไทย
บีบให้ดูก่อนบีบ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ศูนย์รวมพลังแห่งแผ่นดิน
นี่ หนูซาลาเปามินจู
ขวดนมหายอะค่ะขวดนมอยากได้สีนมมาก เหมือนซาลาเปาวันเคเลย
นี่นะคะเจ้าของเฟซ เราเอง
เจ้าของช่องกัญญาณา
โอเคค่ะก็ปิดคลิปปิดคลิป
ปิดคลิปแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย